อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะอยากชวนมาที่ร้านเตี๋ยวข้นต้มยำปากซอยอุดมสุข 50 ขอบอกเลยว่าที่นี่นะแซ่บจริงๆและเอาก๋วยเตี๋ยวนะที่ทุกคนชื่นชอบอยู่แล้วต้มยำถูกไหมนำไปผัดประมาณผัดไทยถ้าน้ำก็เลิศไม่ว่าจะหมูเด้งหรือจะหมูสไลด์โอ้โหที่นี่ขอบอกเลยธรรมชาติของเขานี่ ให้แบบเรามาเหมือนนั่งทานอยู่กับธรรมชาติเลยนะคะวันนี้มาคุยกับเจ้าของร้านกันคุณสุภวรรณสัตตรัศมีคุณมิวสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
พอฟังเตี๋ยวข้นต้มยำโอ้โหคุยกับคุณมิวว่ามันเด่นยังไงพิเศษยังไง
เตี๋ยวข้นต้มยำของเราความพิเศษคืออยู่ที่น้ำซุปค่ะ ทุกชามรสชาติจะได้มาตรฐานคงที่เพราะเรามีการตวงวัดทุกชาม น้ำซุปเราต้ม 12 ชั่วโมง และน้ำซุปเราใช้เป็นโครงไก่เป็นเบสหลัก บรรยากาศทางร้านนะคะ ตกแต่งด้วยการเลียนแบบธรรมชาติเสมือนจริงค่ะ ให้บรรยากาศที่รู้สึกลูกค้าสามารถมาพักผ่อนนั่งสบายค่ะ signature ของที่ร้านนะคะ จะเป็นเตี๋ยวผัดต้มยำหมูสไลด์ค่ะหมูสไลด์อะค่ะ เราทำการ freeze wrap เองสไลด์เองความหนาของแต่ละแผ่นจะเท่ากันอยู่ที่
ค่ะ
1.8 มิลค่ะ เส้นที่อร่อยที่สุดจะเป็นเส้นเล็กลักษณะการผัดจะคล้ายๆผัดไทยนะคะ แต่จะเป็นเส้นเล็กผัดแห้ง จะหอมเครื่องต้มยำค่ะ อร่อยแซ่บ
เมนูที่สองนะจ๊ะ
เตี๋ยวข้นทรงเครื่องค่ะ ชามนี้เนี่ยเหมาะกับสายที่ชอบทานโปรตีนแล้วก็เน้นเครื่องนะคะ ในชามจะมีเต้าหู้ไข่ หมูเด้งหมูสับค่ะ ไข่ดาวน้ำค่ะ
ไปเมนูที่สาม
ข้าวผัดเขียวหวานไก่นะคะ หมักอกไก่นุ่มชิ้นใหญ่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขียวหวานหอมมันไม่เค็มไม่เลี่ยนค่ะ
ค่ะ
ผัดกับข้าวกำลังดี
ไปเมนูต่อสิจ๊ะ
ตำข้าวคลุกค่ะ
ค่ะ
ความพิเศษของเราอยู่ที่น้ำปลาร้าค่ะ หอมแล้วก็ทำสดใหม่ทุกวันค่ะ ทานง่ายค่ะ คนที่ไม่ทานปลาร้ามิวเชื่อว่าหลาย ๆ คนทานได้แล้วก็แซ่บเข้ารส
ค่ะ
เวลาเราทานเนี่ยเราจะเอาเส้นเล็กลงไปคลุกกัน มันจะหอมกระเทียมเจียวหอมน้ำปลาร้าส้มตำทุกอย่างมันอร่อยเด็ดมาก จานนี้พิเศษสุด ๆ ค่ะสำหรับคนชอบทานยำน้ำดำนะคะ
ค่ะ
เป็นไข่เยี่ยวม้าหงทองค่ะ ซึ่งเป็นใส ๆ แล้วก็น่ากินด้วยไข่ของมันแดงฉ่ำเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำปลาร้าอร่อยมาก
และสุดท้าย
ปากเป็ดทอดสมุนไพรนะคะ เราเลือกปากเป็ดหัวเป็ดที่เป็นทรงใหญ่มีเนื้อเยอะ เวลาเราไปทอดกรอบเนี่ยลูกค้าสามารถทานได้ทั้งชิ้น
หรีดต้องขอการันตีนะคะความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับเตี๋ยวข้นต้มยำปากซอยอุดมสุข50เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน เตี๋ยวข้นต้มยำ ตั้งอยู่ที่ปากซอยอุดมสุข 50 หรือซอยสุขพิทักษ์ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านเตี๋ยวข้นต้มยำมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะมิว
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน สั่งกลับบ้าน หรือว่า Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2566 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ